คุณยายขายผัก ท่านผู้ชม มีคนไปเห็นแล้วถ่ายคลิปขับรถผ่าน แกนั่งกอดถุงผัก
ผักเต็มรถมอเตอร์ไซค์เลยค่ะ
และนี่กลายเป็นไวรัล กระทั่งทราบว่าคุณยายเนี่ยขายผักอยู่สะพานลอยหน้าตลาดกกทลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสอง
หรือว่ารามคำแหงหกสิบห้า
แกมานั่งขายบนสะพานลอยเกือบทุกวัน นี่ฮะท่านผู้ชม นักข่าวเราลงพื้นที่ ก็ได้คุยคุณยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ
คุณยายสมบูรณ์ค่ะบอกว่าหลังจากที่เป็นคลิปไวรัลคนก็มาอุดหนุนเยอะมากนี่คือเนี่ยก่อนหน้านี้ขายอยู่บนสะพานแบบนี้
อืม
แล้วก็ยังบอกว่าเออก็ขอให้ทุกคนสู้นะเราเกิดมาจนเราก็ต้องสู้อย่าท้อ
อืม อ่าท่านผู้ชม
ปรากฏว่าล่าสุดนะคะก็กลายเป็นว่ามีการจริงๆมันขายไม่ได้
อืม
ก็มีการติดต่อให้ยายไปขายฟรี
คือไปขายบนสะพานลอยขายไม่ได้ไง
ใช่ใช่ค่ะล่าสุดนะคะทางตลาดกกทก็มาติดต่อให้ยายไปตั้งแผงขายฟรีค่ะ
อ่าผมจะทิ้งภาพนี้ ชีวิตคนใน ประเทศนี้ คนทำหมากิน